ครับสวัสดีครับนักเรียนทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับในคลิปนี้นะครับ ในงาน สัปดาห์วิทยาศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะครับกับปีนี้ที่เราต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบนะครับเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นะครับซึ่งเราก็ต้องมีการปรับตัวนะครับนักเรียนปรับตัวคุณครูเองก็เช่นกันนะครับ สำหรับวันนี้ที่กิจกรรมที่อยากจะนำเสนอนักเรียนนะครับก็จะเป็นนะครับปรากฏการณ์นะครับทางดาราศาสตร์ที่น่าสนใจนะครับซึ่งจริงๆแล้วเราต้องบอกว่าปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์เนี่ย มันมีปรากฏการณ์ที่น่าสนใจอยู่เยอะนะครับเนื่องจากว่า ความเป็นไปเป็นมาของเอกภพของเราเนี่ย มีช่วงเวลาที่ค่อนข้างยาวนานนะครับก็ทำให้เกิดปรากฏการณ์ในแบบนี้ต่างๆนะครับซึ่งปรากฏการณ์นี้เนี่ยมนุษย์ให้ความสนใจที่จะสังเกตมาตั้งแต่ อดีตนะครับจนถึงปัจจุบันนะครับ รวมถึงการที่พยายามที่จะทำความเข้าใจนะครับกับการเกิดเอกภพนะครับมนุษย์เกิดขึ้นมาได้อย่างไรโลกของเรามีประวัติความเป็นมาอย่างไร นะครับซึ่งปรากฏการณ์ บนท้องฟ้าของเราเนี่ยก็มีอยู่เยอะแยะมากมายนะครับแต่สำหรับในวันนี้เนี่ยครับ ครูจะขอนำเสนอนะครับปรากฏการณ์นะครับซึ่งเพิ่งเกิดผ่านไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับซึ่งเป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่ เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ ไม่ค่อยได้รับความสนใจเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ ครั้งต่อไปเนี่ยก็เราต้องรอเป็นอีก20ปีเลยนะครับกว่าจะเกิดอีกครั้งนะครับนั่นก็คือนะครับปรากฏการณ์ ดวงจันทร์บังดาวอังคารนะครับซึ่งจะเกิดขึ้นใน วันที่ 17 เมษายน 2564 ที่ผ่านมานะครับเมื่อประมาณ2เดือนที่แล้วนะครับซึ่งในปรากฏการณ์ดวงจันทร์บังดาวอังคารเนี่ย ประเทศไทยเราเนี่ยจะ สามารถสังเกตได้นะครับในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับเป็นช่วงหัวค่ำหลังจากที่ดวงอาทิตย์ตกไปไม่นานนักนะครับเราก็ยังไม่นอนกันหรอกนะครับแล้วก็สังเกตเห็นได้ ทั่วประเทศไทย นะครับซึ่งความน่าสนใจของมันเนี่ย มันเป็นปรากฏการณ์ที่ดวงจันทร์เนี่ย เคลื่อนนะครับเข้าไปบัง ดาวอังคารนะครับแต่ความพิเศษของมันเนี่ย ถ้าเราสังเกตนะครับในแต่ละสถานที่เนี่ยเราจะพบเลยว่า แต่ละสถานที่เนี่ยในช่วงเวลาเดียวกัน เราเห็นตำแหน่งของ ดาวอังคารเมื่อเทียบกับดวงจันทร์เนี่ยไม่เหมือนกัน นะครับซึ่งจริงๆปรากฏการณ์ในลักษณะนี้เนี่ยครับ มันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับเกิดขึ้นอยู่บ่อยมากนะครับยกตัวอย่างเช่นการเห็นการแตกต่างกันนะครับของ ปรากฏการณ์สุริยุปราคาก็ดีนะครับของจันทรุปราคาก็ดีหรือปรากฏการณ์ที่ มีความแตกต่างกันของสถานที่เกิดนะครับแล้วทำให้คนบนโลกเนี่ยมองเห็นปรากฏการณ์เดียวกันในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยที่มีลักษณะแตกต่างกันออกไป นะครับซึ่ง กิจกรรมที่อยากจะนำเสนอนักเรียนในวันนี้นะครับก็คือ ปรากฏการณ์ดวงจันทร์บังดาวอังคารในครั้งนี้นี่แหละนะครับแต่ว่า เราจะสามารถที่จะทำอะไรบางอย่างกับปรากฏการณ์นี้ได้นะครับยกตัวอย่างเช่น ในภาพทางด้านซ้ายมือของนักเรียนนะครับอันนี้เป็นภาพจำลองการเกิดปรากฏการณ์นะครับในช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่มนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ นะครับและ ภาพด้านขวามือนะครับเป็นที่จังหวัดนครพนมนะครับเราจะสังเกตเห็นว่า ตำแหน่งของดาวอังคารนะครับเมื่อเทียบกับดวงจันทร์แล้วเนี่ยมันมีความแตกต่างกัน นะครับดังนั้นการอธิบายสาเหตุตรงนี้ครับสามารถอธิบายได้นะครับซึ่งนักดาราศาสตร์ในอดีตหรือว่า ชาวกรีกในอดีตเนี่ยเราเรียนรู้ปรากฏการณ์นี้มาค่อนข้างนานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คิดว่านักเรียนคงจะอยากรู้ได้แหละว่า ปรากฏการณ์ที่ครูกำลังจะพูดถึงเนี่ย มันคือปรากฏการณ์อะไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับภาพนี้นะครับภาพที่1กับภาพที่2นะครับอยากให้นักเรียนนะครับ ลอง ปฏิบัติตามดังภาพที่1ด้านซ้ายก่อนนะครับนักเรียนลองปิดตาด้านซ้ายครับนะครับแล้วก็นักเรียนลองยื่นมือออกไปนะครับ พอยื่นมือออกไปนักเรียนสังเกตนิ้วมือของนักเรียนครับ นะครับแล้วก็ลองเปลี่ยนนะครับจากการปิดตาซ้ายเนี่ยไปปิดตาขวาดู นะครับ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้างครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับเราจะพบว่า เมื่อเราขยับตาข้างทั้งสองเนี่ยจากเอามือปิดตาซ้ายนะครับไปแล้วไปปิดตาขวาเราจะพบว่า เอ้ยเราเห็นนิ้วมือของเราเนี่ยมันมีการขยับใช่ไหมครับแต่ว่าพื้นหลังเนี่ยอยู่กับที่เลยนะครับแต่นิ้วมือของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนตำแหน่ง นะครับปรากฏการณ์ลักษณะนี้นะครับเราเรียกว่าปรากฏการณ์พาราแลกนะครับพาราแลกเนี่ยเป็นการ เกิดจากการที่ผู้สังเกตของผู้สังเกตวัตถุเนี่ย มีการสังเกตกันคนละตำแหน่งนะครับทำให้เราเห็น ตำแหน่งของวัตถุเนี่ยมีความแตกต่างกันนะครับเมื่อเทียบกับพื้นหลังนะครับซึ่งอันนี้เราเรียกว่าพาราแลกนะครับซึ่ง พาราแลกนี่เองนะครับเราสามารถที่จะนำมาใช้ศึกษานะครับอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับปรากฏการณ์ดวงจันทร์บังดาวอังคารนี้ได้ด้วยนะครับเนื่องจากว่าการสังเกต ดาวอังคารและดวงจันทร์ในแต่ละสถานที่เนี่ยเราเห็น ดาวอังคารเนี่ยเปลี่ยนตำแหน่งไปแต่จริงๆแล้วเราต้องบอกแบบนี้ครับว่าในปรากฏการณ์ดวงจันทร์บังดาวอังคารเนี่ย นะครับอย่างเช่นครูขอกลับไปที่ภาพนี้นะครับ เราจะพบว่าจริงๆแล้วภาพพื้นหลังหรือภาพ background เนี่ยคือภาพพื้นหลังสีดำนะครับที่มีดาวอังคาร นะครับแต่สิ่งที่เราเห็น การเกิดพาราแลกเนี่ยคือดวงจันทร์ในแต่ละสถานที่เนี่ย มัน สังเกตแล้วเห็นกันคนละตำแหน่งเราก็เลยเห็นว่าเอ๊ะทำไมดวงจันทร์ กับดาวอังคารในแต่ละสถานที่เนี่ยมันถึงห่างกันไม่เท่ากันนะครับในช่วงเวลาเดียวกัน นะครับ ปรากฏการณ์นี้เราเรียกว่าพาราแลกนะครับอันนี้เป็นภาพอธิบายนะครับเนื่องจากว่าเราเนี่ยผู้สังเกตเนี่ยอยู่บนโลกนะครับแล้วก็ สมมุติว่าตำแหน่งหนึ่งเนี่ยเราสังเกตจากจุด A นะครับมองไปที่ดาวอังคาร นะครับผ่านดวงจันทร์ไป กับสังเกตที่จุด B แล้วก็มองไปที่ดาวอังคารเช่นกันนะครับผ่านดวงจันทร์ไปเหมือนกันเราจะพบว่าเราเห็นดาวอังคารมันขยับได้ นะครับแต่จริงๆแล้วว่าดาวอังคารมันเป็นพื้นหลังนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นว่ามันมีการขยับนี่คือ ดวงจันทร์นะครับแต่จริงๆถามว่ามันขยับไหมมันไม่ขยับหรอกครับนะครับ มันเกิดจากการที่เราสังเกต ที่ในตำแหน่งที่ต่างกันนะครับในช่วงเวลาเดียวกันเราก็เลยเห็นว่าภาพที่เราเห็นเนี่ยมันมีความแตกต่างกันนะครับซึ่งนักเรียนจะเห็นว่า เมื่อเราลองลากเส้นไปนะครับมันจะเกิดมุมเล็กๆนะครับบริเวณนี้นะครับมุมนี้เราเรียกว่ามุมพาราแลก นะครับซึ่งเราสามารถที่จะหาหรือคำนวณมุมนี้ได้นะครับเดี๋ยวครูจะนำเสนอนะครับวิธีการที่เราจะคำนวณนะครับแล้วก็เอามาหานะครับระยะทางจากโลกถึงดวงจันทร์กันนะครับโดยที่เราไม่ต้อง นั่งยานอวกาศจากโลกไปถึงดวงจันทร์แล้วก็วัดระยะทางนะครับเราสังเกตอยู่บนโลกนี่แหละแต่เราก็สามารถที่จะทราบระยะทางจากโลกถึงดวงจันทร์ได้จากปรากฏการณ์ดวงจันทร์บังดาวอังคารในครั้งนี้ครับ นะครับกิจกรรมที่นำเสนอนะครับครั้งนี้ก็จะเป็น นะครับการคำนวณนะครับหาระยะทางจากโลกถึงดวงจันทร์จากปรากฏการณ์ ดวงจันทร์บังดาวอังคารโดยวิธี Lunar Parallax นะครับ Lunar Parallax ก็คือ Parallax ของดวงจันทร์นะครับซึ่ง ในข้างต้นเมื่อตะกี้เนี่ยครูก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับอันนี้เป็นภาพถ่ายนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าทุกคนเห็นดวงจันทร์แต่นะครับเราจะสังเกตว่ามันมีจุดเล็กๆอยู่นะครับเป็นจุดสีส้มๆนะครับที่อยู่ในภาพนี้ด้วยนะครับอันนี้คือดาวอังคาร นะครับเราก็จะใช้ความแตกต่างของตรงนี้ครับมาลองคำนวณกันในวันนี้นะครับซึ่ง ในการศึกษาครั้งนี้ครับอันนี้เป็นการเก็บข้อมูลจริงนะครับโดยเราร่วมกันเก็บ ทั่วประเทศไทยเลยนะครับมีทั้งหมดประมาณ8โรงเรียนนะครับซึ่ง ครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับน้องนักเรียนนะครับโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะครับที่ร่วมเก็บข้อมูลนะครับแล้วก็ลองที่จะคำนวณดูนะครับซึ่งครูก็ร่วมเก็บกับนักเรียนครั้งนี้ด้วยนะครับแล้วก็ได้ขอ เอาข้อมูลชุดนี้นะครับมาลองที่จะให้พวกเราเนี่ยลองได้เรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับงั้นเราไปเริ่มกันเลยนะ ดูวัตถุประสงค์ของกิจกรรมก่อนครับนะครับอย่างแรกแน่นอนครับเราต้องการที่จะวัด ระยะทางจากโลกถึงดวงจันทร์โดยวิธีการ Lunar Parallax นะครับจากปรากฏการณ์ดวงจันทร์บังดาวอังคาร นะครับแล้วก็จะลองหานะครับ แนวโน้มความคลาดเคลื่อนด้วยว่าการหาระยะทางในครั้งนี้เนี่ย ความคลาดเคลื่อนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากอะไรบ้างนะครับ เราลองมาดูวิธีการดำเนินการ กันนะครับก็เริ่มแรกเนี่ยแน่นอนว่า เมื่อเรารู้ว่าปรากฏการณ์ดวงจันทร์บังดาวอังคารนะครับที่จะเกิดขึ้น จริงๆเกิดขึ้นมาแล้วนะครับในวันที่ 17 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยครับ เมื่อเรารู้แล้วเราก็ต้องมีการวางแผนการสังเกตนะครับโดยที่เราก็ต้องไปศึกษาดูก่อนนะครับซึ่งก็จะมีโปรแกรมที่ชื่อว่า Stellarium นะครับเป็นโปรแกรม จำลองทางดาราศาสตร์นะครับปรากฏการณ์ต่างๆนะครับการเคลื่อนที่ของวัตถุท้องฟ้าเราสามารถที่จะเข้าไปดูในช่วงเวลาที่เกิดปรากฏการณ์เพื่อที่จะวางแผนในการเก็บข้อมูลได้นะครับซึ่งเราก็พบว่าช่วงเวลาที่เกิดปรากฏการณ์แล้วก็วางแผนในการเก็บข้อมูลได้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ2 ทุ่มนะครับไปจนถึงเกือบ3 ทุ่มเลยทีเดียวนะครับ หลังจากนั้นครับอันนี้เป็นส่วนสำคัญมากนะครับก็จะเป็นการประสานนะครับเพื่อหาผู้ร่วมเก็บข้อมูลกับเรานะครับเนื่องจากว่า เราทำ Parallax เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องใช้ ผู้สังเกตอย่างน้อย2ตำแหน่งที่อยู่กันคนละที่กัน นะครับแต่วันนี้เราได้มาทั้งหมด8ที่เลยนะครับก็คือเป็นโรงเรียนที่อยู่ในประเทศไทยนี่แหละจากภาคเหนือก็ดีจากภาคอีสานภาคใต้นะครับมีหมดเลยทั้งหมด8ตำแหน่งนะครับแล้วเราก็จัดประชุมนะครับออนไลน์นะครับเข้ากับสถานการณ์ตอนนี้มากเลยครับก็วางแผนนัดแนะกันว่าเราจะเก็บข้อมูลกันอย่างไรนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยครับพอวางแผนเสร็จแล้วเนี่ยครับเราก็จะ เมื่อถึงวันที่เกิดปรากฏการณ์เนี่ยเราก็จะเก็บข้อมูลพร้อมกันนะครับก็คือ หลักการง่ายๆก็คือเราต้องถ่ายภาพดวงจันทร์บังดาวอังคารเนี่ย ทุกสถานที่เราต้องถ่ายพร้อมกันนะครับ นับ 1 2 3 กดชัตเตอร์แชะ นะครับเราก็ได้ภาพที่พร้อมกันแต่ถามว่ามันง่ายขนาดนั้นไหมนะครับมันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าวิธีการที่เราจะทำให้ เรามั่นใจว่ามันเป็นเวลาเดียวกันเนี่ย นะครับเพราะว่าหลักการของ parallax คือเราต้องสังเกตณเวลาเดียวกันนั่นหมายความว่าต้องเป็นนาทีเดียวกันวินาทีเดียวกันนะครับถึงจะได้ผลที่ใกล้เคียงกับค่าที่เป็นค่ามาตรฐานมากที่สุด นะครับโดยวิธีการที่เราถ่ายภาพเนี่ยเราก็จะต้องเอากล้องถ่ายรูป DSLR เนี่ยครับ ต่อนะครับเข้ากับกล้องโทรทัศน์เพื่อจะถ่ายรูป ดวงจันทร์กับดาวอังคารที่อยู่ในเฟรมเดียวกันนะครับโดยที่เราจะกำหนดเวลาว่าเราจะถ่ายทุกๆ1นาทีนะครับก็เริ่มตั้งแต่ตอนที่เราเห็นดาวดวงจันทร์กับดาวอังคารเนี่ยอยู่ในเฟรมเดียวกันเลยนะครับแล้วก็ถ่ายทุกๆ1นาทีไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าปรากฏการณ์จะจบนะครับแล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาเลือกภาพกันอีกทีหนึ่งในแต่ละที่นะครับ เมื่อกี้ครูทิ้งไปว่ามั่นใจได้อย่างไรว่าภาพที่เราถ่ายพร้อมกันเนี่ยมันจะเป็นเวลาเดียวกันนะครับวิธีการก็คือเราก็หาเวลาที่มันเป็นเวลามาตรฐานสักตัวหนึ่งครับซึ่งในที่นี้ก็จะใช้เวลามาตรฐานประเทศไทยนะครับแล้วก็เปิดหน้าจอโทรศัพท์ขึ้นมานะครับดังภาพที่อยู่ซ้ายมือนะครับแล้วก็ใช้กล้องถ่ายรูปของเราเนี่ย นะครับ ถ่ายไปที่หน้าจอของโทรศัพท์เพื่อที่จะดูเวลาว่า มันเป็นเวลาเดียวกันกับที่กล้องเราตั้งไว้ไหมนะครับเป็นเวลาเดียวกับที่เรา set up เวลาไว้ในกล้องถ่ายรูปของเราหรือเปล่า นะครับถ้าเป็นคนละเวลาเนี่ยเราก็จะได้ชดเชยนะครับบวกลบเข้าไปนะครับเพื่อให้เป็นเวลาเดียวกันนะครับเนื่องจากว่าเวลามาตรฐานตัวนี้ครับไม่ว่าจะเปิดจากโทรศัพท์เครื่องไหนก็จะเป็นเวลาเดียวกันนะครับคราวนี้เราก็ได้เวลามาตรฐานเรียบร้อยแล้วมั่นใจเรียบร้อยแล้วว่า ดวงจันทร์ กับดาวอังคารที่เราถ่ายแต่ละภาพเนี่ยเป็นเวลาเดียวกับที่อื่นด้วยนะครับซึ่ง เราก็ต้องมาเลือกภาพอีกทีนึงนะครับอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างสำคัญนะครับก็คือเราจะต้องเก็บข้อมูล พวกภาพถ่ายที่เราได้ถ่ายไว้เนี่ยครับแต่ละที่นะ ที่สาธิตราชภัฏภูเก็ตก็จะเก็บข้อมูลไว้ชุดหนึ่งนะครับโดยที่เราจะตั้งชื่อไฟล์ภาพนะครับเป็นปีเดือนวันนะครับก็คือ17 เมษายนนะครับ2020นะครับแล้วก็เวลาที่ถ่ายแล้วก็บอกสถานที่ไปด้วยนะครับแล้วก็ในโฟลเดอร์ที่เราใส่ภาพไว้เนี่ยก็จะต้องระบุ พิกัดนะครับทางภูมิศาสตร์เป็นพิกัดละติจูดลองจิจูด ไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะเอาไปหาระยะทาง นะครับ นะครับในแต่ละสถานที่ที่ร่วมเก็บข้อมูลกับเราเขาก็จะ บันทึกภาพไว้ใน Google Drive ในลักษณะนี้นะครับ ถ้านักเรียนคนใดสนใจนะครับ หลังจากนี้อยากที่จะลองเอาข้อมูลไปวิเคราะห์ดูนะครับ นักเรียนสามารถที่จะแสดงสแกน QR code ได้นะครับ ทางขวามือนี้นะครับ สแกนได้นะครับ หลังจากนั้นเราทำ อะไรต่อนะครับ เมื่อเราบันทึกภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้แหละเป็นขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราจะต้องนะครับวัดระยะทางของ สองตำแหน่งที่เราสังเกตกันเนี่ยครับ เช่นสมมุติว่าครูอยู่ที่ภูเก็ตนะครับ แล้วคู่ที่ครูเลือกมาเนี่ยเขาอยู่ที่นครพนมนะครับ ครูก็จะต้องเอาพิกัดละติจูดลองจิจูดของเขาเนี่ยครับของทั้งสองตำแหน่งเนี่ยครับมาวัดระยะทางนะครับ ซึ่งอันนี้ง่ายที่สุดเลยครับใช้ Google Map นะครับ วัดระยะทางในระยะกระจัดคือเป็นแนวเส้นตรงว่า 2 สถานที่เนี่ย ห่างกันเท่าไหร่ห่างกันกี่กิโลเมตรนะครับ แล้วเราก็จดไว้นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเราจะเอาระยะทางตัวนี้ครับ มาหาร 2 ด้วย เพื่อที่จะดูว่า ไอ้ระยะทางที่หาร 2 แล้วเนี่ยไปดูพิกัดละติจูดลองจิจูดมันว่า มันอยู่ตรงไหนนะครับ เพื่ออันนี้เราจะต้องไปดู ระยะทางจากดวงจันทร์ณเวลานั้นด้วยนะครับ เพื่อจะใช้เป็นระยะมาตรฐาน นะครับ ขั้นตอนต่อมาอันนี้ เรียกได้ว่าเป็นขั้นตอนที่ต้องการความละเอียดค่อนข้างมากนะครับ เราต้องเลือกคู่ภาพที่ถ่ายเวลาเดียวกันจริงๆนะครับ ถ่ายนาทีเดียวกันวินาทีเดียวกันได้ยิ่งดีนะครับ แต่ว่า พอเราถ่ายมาแล้วเนี่ย เราก็จะพบว่าบางทีมันก็มีความคลาดเคลื่อนของเวลาเหมือนกันนะครับ เราก็เลยกำหนดไว้ว่า เวลาห่างกันไม่เกิน 5 วิก็แล้วกันนะครับ บวกลบ 5 วินาทีนะครับ เป็นเวลาที่เรายอมรับได้นะครับ แต่ว่าถ้ามากกว่านี้เนี่ยมันก็จะเกิดความคลาดเคลื่อน ความคลาดเคลื่อนก็จะเยอะขึ้นนะครับ เราก็จะต้องเอาภาพของดวงจันทร์ที่ถ่ายในเวลาเดียวกันเนี่ยครับของทั้งสองสถานที่เนี่ยมาซ้อนกัน นะครับ ซ้อนกันในลักษณะ ที่ แนบติดกันพอดี นั่นหมายความว่า ดวงจันทร์ทั้งสองดวงเนี่ยต้องซ้อนกันพอดีนะครับ ขนาดของหลุมอุกกาบาตตำแหน่งของหลุมอุกกาบาตของดวงจันทร์ก็ต้องเท่ากันพอดีนะครับ แล้วพอเท่ากันแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ดวงจันทร์ ไม่ใช่ จะเห็นว่าดาวอังคาร ของสองภาพเนี่ยมันห่างกันเท่าไหร่ นะครับ เมื่อเราซ้อนกันแล้วเราก็ได้ภาพลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าจะมีจุดนะครับ ซึ่งจุดตรงนี้ถามว่าคืออะไร จุดตรงนี้ก็คือดาวอังคารนะครับ เราสามารถที่จะวัดนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางของดวงจันทร์นะครับเทียบกับอะไรฮะเทียบกับตัวดาวอังคารที่มันห่างกันตรงนี้ได้ถามว่าที่มันห่างกันตรงนี้มันคืออะไรนะครับมันก็คือมุมพาราแลกนั่นเอง นะครับซึ่งเราก็จะต้อง เทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับว่า เมื่อดวงจันทร์เนี่ย ขนาดปรากฏของมันประมาณ 0.5 องศานะครับ กี่เซนก็ว่าไปนะครับก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์ออกมาว่าในระยะเท่านี้เนี่ยที่ดาวอังคารของ2ตำแหน่งต่างกันเนี่ยคิดเป็นกี่องศานะครับ พอคิดได้แล้วเราก็จะรู้มุมพาราแลกนะครับ ต่อมาในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ เราก็จะใช้ความสัมพันธ์ทางตรีโกณมิตินะครับเนื่องจากว่าพอเราสังเกตนะครับเราดูรูปทางด้านซ้ายมือเนาะเราสังเกตนะครับจากจุด A กับจุด B ไปที่ ดวงจันทร์แล้วก็ดาวอังคารเนี่ยเราจะพบว่ามันมีลักษณะ คล้ายๆกับเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับซึ่งเราก็จะใช้อัตราส่วนของด้านประกอบมุมฉากในเรื่องตรีโกณมิตินะครับ มาคำนวณได้นะครับโดยที่ในการคำนวณเนี่ย นะครับนักเรียนก็จะเห็นภาพทางด้าน ภาพที่ครูกำลังชี้อยู่นี้นะครับก็เราจะคำนวณหานะครับระยะจากโลกถึงดวงจันทร์ นะครับซึ่งก็คือระยะ d นะครับนี่ระยะดวงจันทร์นะครับระยะ d โดยที่ มุมพาราแลกที่เราวัดได้เนี่ยเราก็ต้องมีการ หาร2ด้วย นะครับหาร2ด้วยนะครับแล้วก็ มันก็จะได้ความสัมพันธ์นะครับก็คือค่าแทนนะครับของ มุมพาราแลกนะครับหาได้จากด้านที่อยู่ตรงข้ามกับมุม นะครับซึ่งก็คือ ความยาวของ AB นะครับระยะทางนั่นเองนะครับระยะทาง ระหว่างจุด A กับจุด B ที่เราวัดใน Google Map แล้วเราหาร2ไว้นะครับเราก็เอามาแทนค่าในตรงนี้นะครับส่วนด้วย ด้านประชิดมุม นะครับไซน์คอสแทนข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดนะครับก็คือแทนหาได้จากด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากส่วนด้วยด้านประชิดมุมฉากนะครับก็จะได้นะครับเป็น AB ส่วน2นะครับหารด้วย D นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ย้ายข้าง D ขึ้นไปนะครับก็คือเราจะต้องการหา ระยะจากโลกถึงดวงจันทร์นะครับมันก็จะได้สูตรตามข้อนี้นะครับซึ่งครูก็เอามาขยายให้ดูตรงนี้นะครับก็คือ หาได้จากระยะของดวงจันทร์เนี่ยหาได้จากระยะระหว่างเมืองนะครับอันนี้เขียนผิดนิดนึงนะครับเป็นระยะระหว่างเมืองส่วนด้วย ค่าแทนของมุมพาราแลกนะครับบวกด้วย R ลบ m R ลบ m นี้คืออะไรนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าจริงๆแล้วระยะ2ตำแหน่งบนโลกเนี่ยครับ มันเป็นส่วนโค้งของโลกดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ฐานของสามเหลี่ยมมุมฉากอันนี้นะครับเราก็ต้องมีการ ชดเชยนะครับ ฉากฐานของสามเหลี่ยมนี้ออกไปด้วยนะครับซึ่ง R ก็คือ รัศมีของโลกนะครับลบด้วยค่า m ตรงนี้นะครับซึ่งค่า m ตรงนี้ก็คำนวณได้นะครับไม่ยาก พอได้ออกมาแล้วเราก็จะได้ระยะทางจากโลกถึงดวงจันทร์นะครับ เดี๋ยวเราลองดูผลกันดีไหมนะครับ อันนี้จะให้นักเรียนลองดูผลครูขออนุญาตย้ายอันนี้ขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่ นะครับซึ่ง สังเกตได้ว่าหน้าตำแหน่งที่1กับตำแหน่งที่2นะครับนักเรียนต้องดูข้อความตำแหน่งในด้านขวามือประกอบนะครับว่าตัว A เนี่ยหมายถึงที่ไหนตัว B หมายถึงที่ไหนนะครับซึ่งอันนี้เราจับคู่ภาพนะครับแล้วก็มีการวัดระยะทาง ของเมือง ทั้งสอง นะครับมีการหาระยะดวงจันทร์มาตรฐานโดยใช้ การหาร2ของระยะทางแล้วก็ไปปักหมุดใน Google Map แล้วก็ ไปดูใน Stellarium ว่า ดวงจันทร์วันนั้นเนี่ยครับณเวลานั้นเนี่ยมันมีระยะห่างจากโลกไปเท่าไหร่เพื่อที่จะใช้เป็นค่ามาตรฐาน นะครับแล้วก็มีการคำนวณมุมพาราแลกออกมานะครับแล้วก็คำนวณระยะของดวงจันทร์ที่ได้ ชดเชยไปด้วยรวมรัศมีโลกไปด้วยแล้วก็หาความคลาดเคลื่อนออกมานะครับเราพบว่า ในวันนั้นเนี่ยที่เราคำนวณได้เนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ย ระยะทางจากโลกถึงดวงจันทร์ในวันนั้นเนี่ยเท่ากับ 429,820.43 กิโลเมตรนะครับคิดความคลาดเคลื่อนได้ครับ ร้อยละ 7.72 นะครับก็เรียกว่าคลาดเคลื่อน พอสมควรนะครับแต่ก็ พอเข้าใจได้อยู่ว่าคลาดเคลื่อนเพราะอะไรนะครับแล้วก็ดวงจันทร์มาตรฐานเราก็ได้ 399,000 กว่าตรงนี้นะครับ คราวนี้เราลองมาดูซิว่าแนวโน้มของความคลาดเคลื่อนเนี่ยมันเกิดจากอะไรบ้างนะครับใน กราฟที่2อันนี้ นะครับในตอนที่2เราจะพบว่า ค่าความคลาดเคลื่อนที่เกิดขึ้นเนี่ยครับที่เราเกิดขึ้นหามา แต่ละตำแหน่งเนี่ยครับเราเอามาเทียบกับระยะทางครับระหว่างที่ห่างกันระหว่าง2ตำแหน่งครับเราพบว่านะครับยิ่ง ระยะทางของเมืองเนี่ยอยู่ใกล้กันเท่าไหร่ นะครับความคลาดเคลื่อนก็จะเยอะนะครับจริงๆแล้วข้อมูลอาจจะน้อยไปสักนิดนะครับแต่ว่าโอเคไม่เป็นไรเราพิจารณาเส้นแนวโน้มได้นะครับ ถ้าอยากจะศึกษาแล้วได้ผลที่คลาดเคลื่อนน้อยลงเนี่ยเราอาจจะต้องเลือกเมืองที่อยู่ห่างกันพอสมควรนะครับซึ่ง ในประเทศไทยก็หาค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าอย่างเช่น ครูเนี่ยอยู่ภูเก็ตนะครับ ใช้คู่ภาพที่อยู่ที่เชียงใหม่นะครับเกือบถึงพม่าแล้วนะครับก็ 1,200 กว่ากิโลเมตรไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราหาระยะทางที่ไกลกว่านี้ค่อนข้างยากนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดของเราเหมือนกันนะครับงั้นเราลองมาสรุปอันนี้อีกนิดนึงนะครับว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรบ้างนะครับ ในการสรุปผลการศึกษาเนี่ยเราพบว่าระยะทางจากโลกถึงดวงจันทร์ที่เราใช้การคำนวณโดยวิธี Lunar Parallax จากปรากฏการณ์ดวงจันทร์บังดาวอังคารเนี่ย มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 429,820.43 กิโลเมตรและมีร้อยละความคลาดเคลื่อนเท่ากับ 7.72 นะครับเมื่อพิจารณาดูนะครับว่า ความคลาดเคลื่อนเกิดจากอะไรก็พบว่าความคลาดเคลื่อนเนี่ยมีความสัมพันธ์กับระยะทางระหว่างเมือง นะครับก็คือถ้าเมืองยิ่งอยู่ ไกลกันเท่าไหร่เนี่ยความคลาดเคลื่อนก็จะน้อยลงนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับครูฝากข้อจำกัด แล้วก็ข้อแนะนำสำหรับการศึกษาในครั้งนี้นะครับเนื่องจากว่าวิธีการ Lunar Parallax ที่เราใช้เนี่ยมันเป็นวิธีการที่เราใช้ประมาณค่านะครับ จากความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก นะครับซึ่งก็เป็น เรียกได้ว่าเป็นวิธีการที่ก็ ค่อนข้างที่จะหยาบอยู่พอสมควรนะครับหยาบในที่นี้ไม่ใช่หยาบคายนะครับหยาบในที่นี้ก็คือเป็นวิธีการที่ ไม่ได้ละเอียดมากนะครับซึ่งมันก็มีมันมีข้อสังเกตอยู่หลายอย่างเลยว่าทำไมเป็นวิธีการที่ไม่ละเอียดนะครับถ้าเราอยากจะพิสูจน์โดยให้ความคลาดเคลื่อนมันน้อยลงเนี่ยมันก็ต้องอาศัยการคำนวณที่ซับซ้อนขึ้นนะครับอย่างเช่น ในการคำนวณจริงเนี่ยสมการที่เราใช้เมื่อสักครู่เนี่ยครับที่ระยะทาง จากโลกถึงดวงจันทร์หาได้จากระยะทางระหว่างเมืองหารด้วยมุมพาราแลกเนี่ยครับ สมการนี้จะเป็นจริงก็ต่อเมื่อนะครับ เราถ่ายดวงจันทร์ตอนที่เขาอยู่ บนเส้นเมริเดียนพอดี นะครับเนื่องจากว่าในช่วงเวลาที่เราสังเกตปรากฏการณ์ดวงจันทร์บังดาวอังคารเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาหัวค่ำแล้วก็ดวงจันทร์กับดาวอังคารเนี่ยมันใกล้ที่จะลับขอบฟ้าไปแล้วนะครับโดยมีมุมเงยนะครับน่าจะประมาณ 20-30 องศานะครับซึ่ง เมื่อเป็นมุมเงยประมาณนี้ครับทำให้ เวลาเราลากรูปสามเหลี่ยมครับ เส้นดวงจันทร์กับดาวเส้นระยะทางดวงจันทร์กับ โลกของเราเนี่ย มันจะไม่ได้ตั้งฉากกับตัว พื้นของโลกพอดีนะครับอันนี้ก็เป็นข้อจำกัดที่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ความเคลื่อนตรงนี้เกิดขึ้นก็ได้นะครับแต่ว่าวิธีการนี้ก็เป็นการนำเสนอให้นักเรียนนะครับเห็นว่า เราสามารถที่จะประยุกต์ใช้นะครับ เลขาคณิตอย่างง่ายนะครับในการที่จะ หาอะไรบางอย่างนะครับซึ่งวิธีการพวกนี้ครับเราทำกันมานานมากแล้วนะครับตั้งแต่สมัยกรีกนะครับเป็นพันปีมาแล้วนะครับปัจจุบันเราก็ยังใช้กันอยู่ นะครับก็โอเคนะครับในวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ขอขอบคุณนักเรียนที่เข้ามา ตั้งใจฟังนะครับแล้วก็อยากจะฝากนักเรียนว่า นักเรียนลองมองอะไรใกล้ๆตัวนะครับแล้วก็ลองทำให้มันเกิดประโยชน์ออกมานะครับสิ่งที่เราสังเกต ทุกวันนี้ครับมีความหมายหมดนะครับลองตั้งคำถามกับมันนะครับแล้วเราจะพบว่ามันจะมีอะไรเยอะแยะเลยที่เรายังไม่รู้แล้วพร้อมที่จะให้เราหา คำตอบนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ ขอ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามา รับฟังกันนะครับขอบคุณครับ